โอเค ไปต่อนะครับ มาดูการใช้งานจริงกันบ้าง อันดับแรกนะครับ เราจะต้องรู้จักการบริหารพอร์ต เขาเรียกว่าการบริหารพอร์ต เราต้องเข้าใจว่าอะไรคือความเสี่ยง เสี่ยงมากเสี่ยงน้อย บางคนแล้วแต่นะ บางคนเสี่ยงไม่เท่ากันนะครับ ผมมาพูดถึงเลย ดังนั้นการที่เราจะเทรดในตลาดนี้ การบริหารพอร์ต คุณจะต้องมีการกำหนด maximum lot ในการเทรด ตามความเสี่ยงของตัวเองว่าเฮ้ยทุนคุณมีแค่นี้แหละ คุณสามารถตั้ง maximum lot อยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ มาดูกัน สูตรของการหา maximum lot ในการเทรดนะ ทำไมต้องบอกว่า maximum lot เดี๋ยวผมจะอธิบาย ค่อยๆอธิบายไปนะครับ อ่ะ มันก็คือทุนหารด้วยระยะวิ่งของราคา นั่นคือ maximum lot ก็คือสมมุติเรามีทุนที่ หนึ่งหมื่น เหรียญ เราต้องการให้ระยะวิ่งเนี่ยได้ที่แสนจุด พอร์ตเราเนี่ยมีหมื่นเหรียญ เราแบบเต็ม maximum เลยเนี่ย เราอยากจะให้มันวิ่งได้ที่ หนึ่งแสนจุด นั่นหมายความว่าเราออกล็อต maximum ได้เท่าไหร่ ได้กี่ล็อตครับ โอเค เยี่ยมครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถออก maximum lot ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต maximum lot หมายความว่าอย่างไร เออ บางคนบอกโอ้ อาจารย์ ผมออกก็ออกตามอาจารย์บอกนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตเนี่ยนะครับ แต่เราออกกี่ไม้ฮะ อ่ะ มาดูกันหน่อยนะ เขาบอกว่าเราต้องการอยู่ที่แสนจุดในการวิ่ง maximum ต้องการแบบ safe safe เราออก maximum ได้อยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต นั่นหมายความว่าถ้าเราจะออกสิบไม้ เราต้องออกไม้ละเท่าไหร่ อยากออกสิบไม้นะ อันนี้เริ่มแล้วนะ เริ่มผิดแล้วนะ ถ้าออกสิบไม้ต้องออกก็โอเค เยี่ยมครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตนะ แล้วถ้าเราจะออกอยู่ที่ห้าไม้ล่ะ เราจะออกไม้ละเท่าไหร่ เยี่ยมครับ เห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์สอง หลอต เพราะฉะนั้น maximum lot คือการบริหารว่าความเสี่ยง maximum ของเราในการเทรดเนี่ย มันคือ หนึ่งแสน จุด ดังนั้น maximum ของเราออกได้เต็มที่เท่านี้ ไม่ว่าคุณจะออกกี่ไม้ก็ตาม คุณจะต้องยึดเกณฑ์ของ maximum lot เอาไว้ จะทำให้พอร์ตของคุณไม่เสียหาย อันนี้คือการบริหาร หลายคนไม่เข้าใจ หลายคนบอกว่า เฮ้ย อาจารย์ ผมก็เทรดตามอาจารย์บอกแล้ว ออกแค่เนี่ย ศูนย์จุดเนี่ย บอกว่าออกหลอตได้เท่าไหร่ ออกเลย ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ออกกี่ไม้ครับ ออกแบบนี้ โอเค ออก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ออเดอร์ต่อไปออกอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ออเดอร์ไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ออเดอร์ไปอีก ศูนย์จุดหนึ่ง รวมกันนะครับ เนี่ย เป็น สิบ ไม้เนี่ย ถามว่า ออเดอร์เนี้ย ทั้งหมดเนี่ย สิบ ไม้เนี่ย นะครับ สิบ ไม้เลยนะ เราออกจำนวนกี่ล็อตครับ หนึ่งล็อต นั่นหมายความว่าเราถ้าออกที่ หนึ่งล็อตเนี่ย เราจะทนได้กี่จุดครับ หมื่นจุด โอเค เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ในการบริหารพอร์ตว่า maximum ของเราได้เท่าไหร่ พอร์ตเราจึงแตกบ่อยๆไง นี่คือสาเหตุที่ทำให้คนพอร์ตแตกบ่อยๆ เพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ โอเคป่ะ อ่ะ ต่อไปนะ ดังนั้นการที่คุณจะบริหารพอร์ต คุณจะต้องเข้าใจว่า เอ้ย พอร์ตคุณเท่านี้ ความเสี่ยงมันเป็นยังไง มาดูกัน ผมให้เลยสมมุติเอาความเป็นจริง ส่วนมากเราจะเติมพอร์ตที่ หนึ่งพัน นะครับ ถ้า หนึ่งพัน ระยะเราต้องการให้มันอยู่ที่ ห้าพัน จุด นั่นหมายความว่า maximum lot ของเราเนี่ย สามารถออกได้ ศูนย์จุดสอง ล็อต เราถือว่าถ้าใครมีทุนพันเหรียญนะ ส่วนตัวผมนะ ผมบอกว่าวิ่งเต็มที่ได้ ห้าพัน จุด ถ้าออก maximum lot ศูนย์จุดสอง เราถือว่าเสี่ยงมากๆครับ เห็นปะต่อมาฮะ ถ้าทุน หนึ่งพัน เหรียญ ระยะให้มันวิ่งที่ หนึ่งหมื่น จุด เราถือว่าออกหลอตอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เสี่ยงมากครับ แต่ถ้า หนึ่งพัน หลอตหารด้วย หนึ่งหมื่น จุด จะออกหลอตอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไอ้นี้ผมถือว่าเสี่ยงปานกลาง โอ้โหอาจารย์ หนึ่งพัน เหรียญออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เสี่ยงปานกลาง ใช่ฮะ ใช่ อันนี้ อันนี้ผมให้เราเข้าใจทฤษฎีก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมี advance มากกว่านี้ อันนี้ผมพูดถึงภาพรวมในกรณีที่เราแบบว่าเราปล่อยให้กราฟมันวิ่งไม่มี เอส แอล นะในตอนนี้นะ เหมือนกับว่า maximum ที่เราจะเกิดขึ้นนะ ต่อมาถ้าทุนพันเหรียญเราหาร หนึ่งแสน จุด เราออกหลอตที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง max นั่นหมายว่าออกแค่ไม้เดียวเนี่ยปล่อยให้มันวิ่งแบบเนี้ยนะครับ ความเสี่ยงเราถือว่าเสี่ยงน้อย โอเคไหม นี่คือการออก maximum lot แล้วก็ความเสี่ยง คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ไม่ผิดไม่ถูก โอเคป่ะ อ่ะ ต่อครับ เอาละ มาสู่การเทรดจริงนะ บริหารจริง ผมให้ดูตัวเลขตัวนี้ พวกเราเข้าใจอะไรไหม ปัญหาของพวกเราเนี่ย เราสักแต่เทรด เราเลยไม่สามารถบริหารพอร์ตได้ เพราะเราไม่เข้าใจไอ้พวกนี้เลย ไม่เข้าใจเลยว่า เฮ้ย balance เนี่ยมันคืออะไร Equity มันคืออะไร เครดิตมันคืออะไร หลักประกันคืออะไร หลักประกันที่เหลือนี่คืออะไร แล้วก็ระดับ Margin นี่คืออะไร วันนี้นะ ผมจะไม่พูดถึงทั้งหมด เพราะถ้าวันนี้พูดทั้งหมดเจาะลึกทั้งหมดเนี่ย พวกเราจะรับไม่ไหวนะครับ จุดหลักๆสำคัญ ผมจะให้เราดูคร่าวๆก่อน balance มันคือ balance คือตัวเงินที่เหลืออยู่ในพอร์ตของเราที่ยังไม่ได้ปิดออเดอร์ โอเคไหมไอ้ตัวนี้ทันนะ ที่ยังไม่ปิดออเดอร์ฟังดีๆ ส่วน Equity มันคือ ดูดีๆนะ Equity ผมจะทำการคำนวณเขียนให้เราก่อนนะครับ เขียนให้เราดูนะ balance นะฮะ balance ตัวนี้นะ balance อันนี้คือยอดเงินนะฮะ โอเคไหม ยอดเงินคงเหลือนะฮะโอเค ลายมือไม่สวยพยายามอ่านนะครับ อ่านให้ออกนะ ยอดเงินคงเหลือนะครับ ในพอร์ตของเรานะครับ ส่วน Equity คืออะไร Equity ก็คือเอายอด balance นะครับ บวกกับเครดิต โอเคไหม เป็นเท่าไหร่ อืม สองศูนย์แปดสามจุดสองสองใช่ไหมโอเค ว่าไอ้นี่คือสองอะไรนะฮะสองศูนย์แปดสามจุดสองเออจุดสองสองนะตัวเทจุดสองสองนะครับเอาใหม่นะ โอเค ลายมือไม่สวยนะครับสองสองไปช้าๆนะฮะหนึ่งนะฮะไปช้าๆนะครับ ผมไม่อยากให้ไปเร็วนะ ไปช้าๆด้วยกันจุดสองสองจะลบด้วยตัวนี้ฮะ ยอดที่ติดลบ ลบเลยฮะ ยอดที่ติดลบหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดจุดศูนย์ห้าเห็นไหมครับ มันจะเท่ากับ Equity ที่เหลืออยู่ ทันหรือยังครับ เพราะฉะนั้น Equity ที่เหลืออยู่ก็คือเป็นจำนวนยอดเงิน ที่เหลือของเรานะครับ คราวนี้ไอ้ยอดตัวนี้มาจากไหน หลักประกันเนี่ยมันคิดมายังไง อยากรู้ไหมฮะ หลักประกันมันคิดมายังไง หลักประกันเนี่ยมันคิดมาจากจำนวนล็อตที่เราออกออเดอร์ ณช่วงเวลาที่เราออกออเดอร์ โอเค อ่า ผมให้ดูตัวนี้ตัวอย่าง อ่ะ มาแล้วนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะครับ เห็นตรงนี้นะ เลขตัวนี้นะ อ่ะ มันคือหลักประกัน หลักประกันตัวนี้คืออะไร ดูดีๆนะ อันนี้คือราคาที่เราออกออเดอร์ ตรงนี้สำคัญนะครับ เออ ราคาที่ออกออเดอร์ แล้วจำนวนล็อตที่เราออกออเดอร์ นั่นหมายความว่าอันนี้ทองคำนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับกี่หน่วยครับ พิมพ์เข้ามา ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับกี่หน่วย อันนี้กึ่งกึ่งไป advance นิดหนึ่งนะ แต่ว่ามันสำคัญมากถ้าใครอยากประสบความสำเร็จนะครับ นั่นหมายความว่าเราเอาราคาทองคำครับ สอง หก เก้า หกจุดหนึ่งเจ็ด อันนี้คือหนึ่งหน่วยคือราคาทองคำเท่านี้ เราออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นหมายว่าเราซื้อ ห้า หน่วย เราคูณไปที่ ห้า ครับ โอเคไหม ตรงนี้คือ หนึ่ง สาม สี่ แปด ศูนย์จุดแปดห้า นี่เลยคือราคาที่เราใช้ในการซื้อขายไป เริ่มทันนะครับ คราวนี้มันคือเราใช้เลเวลเลทเท่าไหร่นะ จำได้ไหม อันนี้ผมใช้เลเวลเลทคือหนึ่งตอนอะไรครับ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน นั่นหมายความว่าตัวนี้เราเอาที่ หนึ่งพัน หารครับ โอเคปะหารด้วย หนึ่งพัน นั่นหมายความว่าออเดอร์นี้นะออเดอร์แรกนะครับเราใช้ ทุนจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สิบสามจุด สี่แปด ดอลลาร์ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราสามารถออกหลอตอีกเท่าไหร่เราจะทนหลอตพอร์ตลากได้อีกเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับไอ้ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันเราอยากรู้ว่าออเดอร์นี้เราใช้เงินหลักประกันไปเท่าไหร่ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ คือเท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่ สองหก เก้าห้าจุดศูนย์แปด คูณด้วยห้าหน่วยเหมือนกัน มันเท่ากับ หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด ห้า จุดสี่ นะโอเค เราก็หารด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน ออเดอร์ที่สองของเราก็คือเราใช้เงินไปที่หลักประกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สาม จุดสี่แปด นะโอเคนะอ่ะประมาณนี้นะครับจริงๆมันจะมีตัวท้ายเพราะฉะนั้นไอ้สองตัวนี้มันรวมกันอยู่เท่าไหร่ยี่สิบหกใช่ไหมแต่คราวนี้มันจะมีเงินของตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นการ hedging เข้ามานะครับ อันนี้ผมให้เราคูณคร่าวๆนะอย่าเพิ่งงงนะครับเพราะว่าเวลา hedging เข้ามาเนี่ยมันจะมีค่ามาลบไอ้ตรงนี้ เห็นป่ะแต่นี่ผมจะคิดคร่าวๆให้เราเห็น พอเข้าใจไหมผมจะไม่ลงลึกนะผมแค่ให้เราเข้าใจเวลาคิดตรงนี้ แต่ว่าเวลาสูตรคำนวณไอ้ตรงนี้มันจะเป็นอีกอันนึงกว่ามันจะได้มาตรงนี้แต่ผมให้รู้ว่านี่คือหลักค้ำประกันของสองออเดอร์นี้ แล้วพอเราออกออเดอร์ sell เนี่ยมันจะมีหลักค้ำประกันเอามาหักลบกันและมันจะเหลือตรงนี้ โอเคนะทันนะ ถ้าโอเคพิมพ์โอเคมานะทันนะเราจะไปสู่สิ่งที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะคราวนี้ถ้าหากว่าเราเหลือออเดอร์ตรงนี้ นี่คือหลักประกันที่เราใช้ไปนี่นี่คือ equity ที่เราเหลืออยู่ ดังนั้นเราจะสามารถออกออเดอร์ได้อีกเท่าไหร่ โอเคนะออกออเดอร์ได้อีกเท่าไหร่โดยการเวลาเขาดูเนี่ยสังเกตไหมเขาจะเอาตัวนี้นะฮะเขาจะเอาตัวนี้มาลบกับ equity ของเรา หลักประกันเนี่ยเอามาลบ equity มันจะได้กับเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาตัวนี้นะ ตัวนี้ มาลบกับ equity ครับ เราจะเหลือ กี่ดอลลาร์ มันก็คือหลักประกันที่เหลือนี่ไง ทันนะเห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าราคาตรงนี้คือยอดเงินที่เหลือของเราคราวนี้คำถามของผมคือไอ้ยอดเนี้ยเราจะสามารถ ออกหลอตได้กี่หลอตครับ เราสามารถออกออเดอร์ได้เท่าไหร่ สมมุติราคาทองณปัจจุบันนี้มันอยู่ที่ไหนเอาของจริงเลยก็ได้ราคาทองตอนนี้อยู่ที่ราคาทองอยู่ที่สองห้าหกสอง จุดเจ็ดแปด คำถามของผมก็คือไอ้ตัวเนี้ยเราจะออกหลอตได้เท่าไหร่ วิธีง่ายๆในการที่เราจะรู้ว่าเราสามารถออกหลอตได้เต็มที่ได้เท่าไหร่นะเราก็เอาตัวนี้ตัวเลขตัวนี้หก เจ็ด เก้าจุดเก้าคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วย หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเราจะได้ยอดเงินที่เท่าไหร่เนี่ย สุดยอดครับเออหก เจ็ดเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหม ศูนย์จุดเก้าศูนย์นะครับ คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ มันคือ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ นี่คือเงินที่เราเหลือสามารถเทรดได้ คราวนี้ไอ้เงินตัวนี้ที่มันเหลือเนี่ย ราคาทองอยู่ตรงนี้ ราคาทองอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถออกหลอตได้เต็มที่อยู่กี่หลอตจำได้ไหมหนึ่งหลอตมีกี่หน่วยครับหนึ่งหลอตก็คือร้อยหน่วยใช่ไหมนั่นหมายความว่าไอ้ตัวนี้คือราคาที่เราเหลืออยู่ เราก็คูณเข้าไปครับร้อยหน่วย นั่นหมายความว่าหนึ่งหลอตมันก็คืออะไรครับสองห้าหกสองเจ็ดแปดโอเคไหมเริ่มทันนะผมจะไฮไลท์นะ นี่คือหนึ่งหลอตราคาเท่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้นะฮะสองห้าหกจุดเจ็ดแปดสองโอเค เอาตัวนี้ตั้งครับ แล้วก็หารด้วยตัวนี้ มันจะได้จำนวนหลอตออกมา ว่าเราสามารถออกหลอตได้เต็มที่เท่านี้ โอเคป่ะ นั่นหมายความว่าเราจะออกหลอตได้เท่าไหร่ สองจุดหกห้า หลอต นี่คือ max ที่เราสามารถออกได้ เต็มเต็มที่นะ เต็มที่นะ สามารถออกหลอตได้เท่านี้ โอเคไหมดังนั้นเองเวลาเราจะแก้พอร์ตเนี่ย ถ้าเราเข้าใจว่าเฮ้ยพอร์ตของเราออกได้สูงสุดแค่นี้ เวลาจังหวะมันมาหรืออะไรเนี่ย ใครที่ชอบแบบแก้ก็สามารถออกได้เต็มที่ โอ้สุดยอดครับคุณเคนเยี่ยมมากเห็นไหมเริ่มเข้าใจนะในการออกหลอตคราวนี้เวลาเราเทรดจริงๆเนี่ย เมื่อกี้เรารู้นะว่าออเดอร์นี้เราออกหลอตได้เท่าไหร่แล้ว คราวนี้ equity แค่นี้คำถามของผมก็คือว่า ถ้าหากว่าออเดอร์ของเราตอนนี้เราออกหลอตไปที่ ศูนย์จุดสอง หลอตสมมุติ ศูนย์จุดสอง หลอตอ่ะอ่ะสมมุติเราออกออเดอร์ไปที่ ศูนย์จุดสอง หลอตนะฮะ ศูนย์จุดสอง หลอตเราจะใช้ตัวไหนคำนวณครับว่าทนได้เท่าไหร่อย่างไร ใช้ตัวเลขตัวไหนรู้ไหมใครพอรู้บ้าง ถ้าเราออก ศูนย์จุดสอง หลอตเราจะต้องใช้ตัวเลขตัวนี้ฮะเพื่อคำนวณว่าเราสามารถทนได้อีกกี่จุด วิธีการง่ายๆก็คือเอาตัวเลขตัวนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้เราติดค้างออเดอร์อยู่นี้ปัญหาคนหลายคนออเดอร์ค้างอยู่เนี้ยโอเคป่ะสมมุติออกออเดอร์ buy นะ เราเหลือ equity เท่านี้ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถทนลากได้อีกกี่จุดครับ สุดยอดครับคุณเคนอ่าโอเค วิธีง่ายๆคือเราเอาจำนวน equity ตั้งนะครับ เจ็ดร้อยจุดหนึ่งเจ็ด แล้วเราหารด้วย ศูนย์จุดสอง ครับ นั่นคือจำนวนจุดที่มันสามารถลากได้ คือถ้าเราเข้าใจสูตรตั้งแต่เราเรียนมา แล้วเราพอมาเจอตรงนี้มันประยุกต์ได้ นั่นหมายความว่าเราก็จะรู้ทันทีว่า เฮ้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถทนลากได้อีกแค่เท่าไหร่ สาม ห้า ศูนย์ เราก็จะรู้ทันทีว่าเฮ้ยมันเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนพอร์ตเราใกล้จะแตกไหมถ้าเราดูแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยเฮ้ยราคามันมีโอกาสวิ่งมากกว่า สามพัน จุด เราควรจะทำยังไง เราก็จะเข้าใจเออจะต้องเติมพอร์ตไหมหรือว่าต้อง cut ทิ้งไหมอะไรประมาณนี้โอเคป่ะคำถามของผมก็คือถ้าเราออกออเดอร์ ศูนย์จุดสอง หลอตไปแล้วนะครับอ่ะเราออกออเดอร์ buy นะสมมุติออกออเดอร์ buy ศูนย์จุดสอง หลอตไปแล้วแล้วตอนนี้ราคาดูเหมือนว่ามันจะลงไปอีกเนี่ยนะฮะมันจะลงไปอีกเนี่ยเราจะออกออเดอร์ buy เพิ่มไหมไม่นะครับถ้าเราออกออเดอร์เพิ่มอีกยกตัวอย่างเช่นถ้าเราออกออเดอร์เพิ่มไปอีก ศูนย์จุดสอง เออออกไปอีก ศูนย์จุดสอง นั่นหมายความว่าจากที่เคยทนลากได้ สามพัน กว่าจุดมันก็จะทำให้เราทนลากได้น้อยลงจากที่เคยทนลากได้เลยครับ สามพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดแปดห้า ถ้าเราออกออเดอร์เพิ่มรวมเป็น ศูนย์จุดสี่ หลอตนั่นหมายความว่าเราจะทนลากได้แค่เท่าไหร่ เจ็ดศูนย์หกจุดหนึ่งเจ็ด หารด้วย ศูนย์จุดสี่ นั่นหมายความว่าเราจะทนลากได้อีกแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า จุด โอเคปะเคลียร์ยังครับคราวนี้ไม่ต้องไปถามใครนะดูว่า equity ของตัวเองเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่แล้วหลอตที่ตัวเองออกไปเท่าไหร่แล้วก็เอาหารกันมันจะทำให้เรารู้ว่าเราทนได้กี่จุดคราวนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงถ้าเราอยากให้มันทนเพิ่มมากขึ้นวิธีง่ายๆในการแก้ปัญหาอันนี้คือ Advance แถมให้นะฮะแถมให้ถ้าเรารู้ว่ามันทนลากได้น้อยเราต้องการที่จะทนลากเพิ่มขึ้นให้มันทนลากได้หมื่นจุดโดยที่ยังออกออเดอร์นี้เท่าเดิมต้องเติมเงินเท่าไหร่ครับเพิ่มอีกหมื่นจุดนะหนึ่งหมื่นจุดดังนั้นถ้าเราต้องการหมื่นจุดวิธีง่ายๆจากไอ้นี้เราใช้หารเราก็กลับคืนมาครับใช้เป็นอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือ สองพัน เหรียญครับ เพื่อให้คุณสามารถทนลากไปได้ อีก หนึ่งหมื่น จุด โอเคไหม นี่คือการ บริหารถ้าเราเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจก็เฮ้ยกลัวพอร์ตแตกเติมเข้าไป เติมเข้าไปแค่นิดเดียว ในที่สุดพอร์ตมันก็แตก ถ้าเราจะเติมเงินเราต้องเข้าใจว่าเติมเข้าไปเท่าไหร่ มันถึงจะพอ พอร์ตเราถึงจะไม่เสียหาย get ไหมฮะ เพราะวันนี้นะครับ ผมน่าจะให้เราวันนี้ถ้ามากกว่านี้มันจะเยอะเกินไป ดังนั้นวันนี้นะครับ ผม อยากให้พวกเราเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่สำคัญสุดในการเทรดนะครับ มันคือเรื่องของจิตวิทยาและวินัยการเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแพ้ไปแล้วอย่าเพิ่มความเสี่ยง เมื่อขาดทุน สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องลดความเสี่ยง วิธีการลดความเสี่ยงหนึ่ง พอร์ตเราทนลากได้แค่นี้มันมีเสี่ยงเยอะ เราแก้ไขปัญหาคือเติมพอร์ตเข้าไปก่อน เพื่อลดความเสี่ยง อย่าออกออเดอร์เพิ่ม เพิ่มความเสี่ยง หลักการสำคัญสุดอย่าเพิ่มความเสี่ยงแต่ต้องลดความเสี่ยง โอเคไหมครับ อันที่สองต้องหลีกเลี่ยงการเอาคืน ห้ามเอาคืนเด็ดขาด เวลาเราเกิดวิกฤต จำไว้นะครับ ห้ามเอาคืนนะ สิ่งที่สามที่เราควรจะทำคือ ให้เราใช้แผนการเทรด การเทรดอย่างเคร่งครัด เห็นไหม เดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้ผมจะค่อยๆปูพื้นพวกเราค่อยๆสอนเรานะครับ แล้วก็ต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญเวลาเราเทรดในการบริหารจัดการเงินนะครับ เราจะต้องมีการวิเคราะห์ผลการเทรดทุกครั้ง บันทึกครับ จดบันทึก และก็ตรวจสอบการเทรดของเราเสมอ ผมบอกได้เลยว่าใครอยู่กับ G โฟร์ และตั้งใจเรียนนะ มีวินัยกับ G โฟร์ นะฮะ คุณจะสามารถกลายเป็นเทรดเดอร์อาชีพได้ แต่คุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะ คุณต้องตั้งใจเรียนนะ การที่จะประสบความสำเร็จมันไม่ได้ง่ายนะครับ วันนี้ผมสอนถือว่ายากมากๆ แต่ทุกคนยังอยู่เนี่ยผมถือว่าสุดยอดมากๆ และอีกอันนึงคือเวลาเรา มีปัญหาเราต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ตามข้อมูลจริงที่เราเทรดไป โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะขอย้ำเตือนพวกเรานะครับว่าการ Money Management นะครับเป็นหัวใจของการอยู่รอด และการช่วยทำให้พอร์ตของเราเติบโตนะ ถ้าใครก็ตามคุณจะเทรดแม่นขนาดไหน เทรดเก่งขนาดไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่มีการ Money Management ที่ดี ผมบอกได้เลยครับ โอกาสที่คุณจะอยู่รอดในตลาดนี้ ยากครับ แล้วก็พอร์ตของคุณจะโตยาก มันจะไม่ไปไหน โอเคป่ะ และที่สำคัญนะครับ วินัยและแผนการเทรดสำคัญกับการวิเคราะห์ตลาดด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญวันนี้ผมอยากให้เราเข้าใจนะครับว่าการ Money Management มันสำคัญมากๆ ผมให้คะแนนเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าคุณเข้าใจเรื่องการ Money Management สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคุณมี mindset ของนักเทรด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อให้คุณไม่แม่นเรื่องเทคนิค คุณมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆ คุณสามารถชนะตลาดได้ โอเคไหมครับ